Horror Universe ฤดูใบไม้ผลิ เป็นเรื่องราวของแอน นักเรียนชั้นปีที่2ซึ่งในขณะนั้น เธอกำลังยืนเงียบๆหน้าหลุมศพของหนิงเพื่อนร่วมชั้นที่เสียชีวิตไปเมื่อ1 ปีก่อน โดยที่ข้างๆหลุมศพก็ได้มีคุณครูอุสาครูประจำชั้นหญิงวัยกลางคน ผู้สูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอ โดยคุณครูอุสาก็ได้เอ่ยคำขอบใจให้กับแอนที่ยังระลึกถึงลูกสาวของตัวเองได้ เพราะนอกจากเธอแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอื่นที่มาร่วมไว้อาลัยในวันนี้เลย ราวกับว่าเพื่อนร่วมชั้นในห้องเรียนได้ลืมเธอไปหมดสิ้นแล้ว โดยก่อนที่ทั้งสองจะจากกันคุณครูก็ได้เอ่ยถามคำถามที่ยังค้างคาใจเธอมาโดยตลอด ซึ่งเธอก็ได้ถามคำถามกับแอนว่าช่วยบอกคุณครูได้ไหม ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าแอนทำได้เพียงแค่หลบสายตา ก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่าตัวเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเธอก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตั้งแต่แรก เมื่อได้ฟังคำตอบคุณครูก็ไม่ได้คะยั้นคะยอต่อไป เธอทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆ ด้วยสายตาอันว่างเปล่า ก่อนจะพูดทิ้งท้ายกับแอนว่าเจอกันในวันพรุ่งนี้ที่ห้องเรียน ซึ่งในเช้าวันถัดมาภายในห้องเรียนที่แอนเรียนอยู่ คุณครูอุษาก็ได้ทำการเช็คชื่อนักเรียนที่อยู่ในห้องไปเรื่อยๆจนมาถึงชื่อของหญิงสาวรายหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าปอย นักเรียนที่มีนิสัยเกเร และชอบแกล้งหรือบูลลี่เพื่อนในห้องคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง ในตอนนี้โต๊ะที่เธอนั่งอยู่นั้นว่างเปล่า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครในห้องแปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะเธอก็มักโดดเรียนแบบนี้อยู่เป็นประจำ และเมื่อคุณครูอุตสาได้เห็นแบบนั้น คุณครูก็รู้สึกหงุดหงิด และได้ทำการสั่งสอนนักเรียนที่อยู่ในห้องไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ก่อนที่นักเรียนในห้องจะทำการเปลี่ยนเรื่องและถามคำถามกับคุณครูว่าวันนี้คุณครูทำอะไรมาเซอร์ไพรส์นักเรียน ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่คุณครูอุตสาได้เป็นโรคซึมเศร้า จากการสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวอยู่นานหลายเดือน คุณครูก็ได้มีงานอดิเรกใหม่ขึ้นมาแทนที่ นั่นก็คือการทำอาหาร และเธอมักจะทำอาหารมาให้ลูกศิษย์ของเธอกินอยู่เป็นประจำ เมื่อคุณครูได้ยินคำถามจากลูกศิษย์ ใบหน้าที่บูดบึ้งก็กลับมายิ้มแย้มอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาหลังเลิกเรียนภายในวันนั้น คุณครูอุสานจึงได้ไหว้วานให้แอนไปเป็นเพื่อนกับคุณครูเพื่อไปเยี่ยมบ้านของปอยหญิงสาวที่ขาดเรียน ซึ่งในขณะที่แอนกำลังเก็บข้าวของอยู่ภายในตู้ล็อกเกอร์ของตัวเองอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งต้นเสียงดังกล่าวมันก็ดังมาจากตู้ล็อกเกอร์ของหนิงที่มันไม่ควรจะมีอะไรอยู่ในนั้น บอกความจริง ก่อนที่ประตูล็อกเกอร์จะแง้มออกเล็กน้อย บอกความจริงกับแม่ฉันซะ ก่อนที่เสียงของคุณครูจะดังขึ้นจากทางด้านหลัง นั่นจึงทำให้แอนได้สติกลับคืนมา แต่สีหน้าของเธอก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และเมื่อแอนได้หันหลังกลับไปตู้ล็อกเกอร์นั้นอีกครั้งตู้ล็อกเกอร์กลับปิดเป็นปกติดังเดิมเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานนัก ทั้งสองก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของปอยที่สภาพบ้านของเธอก็ดูไม่ค่อยจะถูกใส่ใจเท่าไหร่นัก คุณแม่ของปอยก็ดูท่าทางอารมณ์เสียอยู่เช่นกันที่ไม่สามารถติดต่อลูกสาวของเธอได้ เธอเพียงแต่บอกกับคุณครูว่า ปอยได้หายตัวไปตั้งแต่คืนวันศุกร์คุณแม่คิดว่าคงหนีไปอยู่กับผู้ชายอีกตามเคย และบอกกับคุณครูว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเงินหมดมันก็กลับมาเอง คุณครูอุตสาห์ที่ได้ฟังคำตอบก็ได้แต่พยักหน้าเงียบๆโดยสายตาที่นิ่งเฉย ช่วงเวลาได้ผ่านไปแล้วหลายวัน ไม่มีใครเห็นปอยอีกเลย ในห้องเรียนเริ่มชินชาและดูเหมือนจะไม่มีใครพูดถึงเธอมากนัก ทุกคนต่างรู้สึกโล่งใจมากกว่าที่ไม่ได้โดนแกล้งหรือโดนหาเรื่องจากเพื่อนคนนี้ มีเพียงแต่คุณครูอุตสาห์ที่ยังรู้สึกอารมณ์เสียทุกครั้งเมื่อเช็คชื่อในห้องเรียน แต่แล้วก็ถูกนักเรียนคนอื่นเปลี่ยนเรื่องคุยด้วยการถามเมนูที่คุณครูได้ทำมาในวันนั้น จนในช่วงของเย็นวันศุกร์เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาที่โรงเรียนเพื่อสอบถามการหายตัวไปของนักเรียนที่มีชื่อว่าปอย คุณครูอุตสาได้ถูกเรียกไปสอบปากคำแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือหลังจากวันนั้น คุณครูก็ได้ลาออกจากโรงเรียนและหายตัวไป โดยที่ไม่มีการบอกกล่าวหรือล่ำลานักเรียนในห้องของเธอแม้แต่สักคำเดียว วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่ง แอนได้เปิดตู้ล็อกเกอร์ของตัวเอง และพบเข้ากับจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งเธอจำได้ดีเลยว่ามันถูกเขียนด้วยลายมือของคุณครูอุษา โดยข้อความภายในจดหมายระบุไว้ว่า พวกเธอทุกคนเลือกที่จะปกปิดความจริง เพราะฉะนั้น พวกเธอจะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ภาพได้ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเรื่อง ซึ่งหนิงลูกสาวของคุณครูถูกปอยนักเรียนที่เกเรแกล้งโดยการขังเธอไว้ภายในตู้ล็อกเกอร์พร้อมกับเสียงของปอยที่หัวเราะอย่างสะใจไม่ยอมหยุด โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหนิงเธอมีโรคประจำตัวนั่นก็คือโรคหัวใจ จนกระทั่งเสียงเคาะนั้นเริ่มแผ่วเบาลง และนิ่งสนิทไปในที่สุด แอนที่เดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยรีบเข้าไปช่วยแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปเสียแล้วหนิงได้หมดสติลง พร้อมกับหัวใจของเธอที่หยุดเต้น โดยที่ปอยก็ยังพูดข่มขู่เพื่อนอีกว่าถ้าใครเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นจะตกเป็นเป้าหมายในการแกล้งของเธอเป็นรายถัดไป ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน แอนได้อ่านมาถึงข้อความสุดท้ายของจดหมายเธอถึงกับหน้าถอดสีเมื่ออ่านมันจบ ขอบใจนะ ที่ช่วยทำลายหลักฐานให้คุณครู เพราะพวกเธอทุกคน ได้กินมันเข้าไปหมดแล้วยังไงล่ะ ซึ่งข้อความนั้นมันทำให้เธอถึงกับช็อกจนมือสั่น รีบเปิดโทรศัพท์ถ่ายดูรูปถ่ายอาหารทุกวันที่นักเรียนทุกคนได้ทานเข้าไป เธอรีบวิ่งเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำแต่คงไม่ทันการแล้วละเพราะความผิดที่ทุกคนในห้องได้ปิดบัง มันได้ซึมเข้าไปในร่างกายของพวกเธอแล้ว ตลอดชีวิต และเรื่องราวทุกอย่าง ก็จบลง
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ